สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ <coughs> จะไปตกปลากัน อี พี ครั้งที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่ อี พี สิ ตอนที่แล้วอ่ะ แบบ ชอบเงียบไปไหน ใช่ไหม เฮ้ย เราต้องไปแก้มือซะหน่อยแหละ เออ ไปไหนดีจ๊ะ ไปทางนี้นะ อันนี้เราเพิ่งมาซ้อมเล่นเมื่อกี้ ก็เลยมาอัดคลิปเลยนะ มันก็เลยเป็นอย่างนี้ เพราะมันยังไม่หมดเวลา เฮ้ย เฮ้ย ได้หนึ่งร้อยบาทเองอะ
Play play.
สอง ปลาอะไร ปลาอันนี้เหรอ อะไรอะเริ่มตั้งแต่หัวใจเจ็ดเดิน เลิกกันเลยกันแบะเออ มองมาทำไม หาเรื่องเหรอ ลุง ครั้งแรกก็ได้กับวัดนี่ ได้ห้าสิบอันแล้วนะขยะ
スリスリマスリ。
What ว้าว โอ้ ไม่เคยเห็นอะ อะไรทักษะเพิ่มขึ้นจากไม่แหละหมดสองเลเวลแล้ว เราก็ไม่ค่อยเล่นเก่งหรอก แต่ว่าก็หัดเอาไปอะ อีกแล้ว
Play play.
ดวงเริ่มไม่มีแล้ว เอ้ยเลย what เปลี่ยนนี่ใหม่ดีกว่า อ่ะ เปลี่ยนไม่ได้เว้ย อันนี้บังกล้อง เอ้ย ไม่ใช่ คลิปวิดีโอบังอ่ะ กดไม่ได้เลย
スリスリマスリ。
เอ้า what เอ้ย ซูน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  วายได้ปลาตัวเก่า ไม่เป็นไร ยี่สิบสามเลเวลแล้ว ก็ตกง่ายขึ้นนะ จะบอก เสียงมันมากเลยนะ โอ้ย what อุ้ย เฮ้ย ได้ได้ปลา หายาก โอ้ย คุณเฟิร์นเอ๋ย เดี๋ยวนะคะมาเล่นอะไรไปเอ่ยนะ What นะ พูดอะไรฉันกำลังอัดคลิปอยู่ เออ โอ
โอ้
้
ไม่หนุก
นอก ก็แต่เธอสิ
เออตกปลาไว้ห่าง
นะ
บ่ได้เชื่อแล้ววะ
ได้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 
บ่ได้
ได้
บ่ได้
ได้
บ่ได
ได้
้ บ่ได้เด้ปล่อยกู
เถียง โน ปล่อย
บ่ได้
บายป่า
เอ อ
โอ๊ย ลมเสียเข้าใจไหม
มาเล่นแหน่
อ่า
เอา
น่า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 
เล่นแหน่
อ่า
เพลงไหนอ่ะ